ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับฝนตกฟ้าร้องตะขาบเข้าบ้านอึ่งอ่างร้องกันนะครับเชิญรับชมครับ
โอ้ยเด็กมาดูฝนด้วยครับฝนเทลง เต้นเลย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  โอ้ยน่ารักมากๆเลยครับหน้าฝน ฝนเทลงมาเองมาน่ารักมากเลย <laughs> นะครับมาดูช่วงหน้าฝน <laughs> ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องฮะ
น้อง
น้องพิซซ่า อ๋อน้องพิซซ่าตะวันน่ารักมากครับมาดูช่วงหน้าฝนครับครับตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับฝนตกอย่างหนักเลยนะครับวันนี้นะครับ ทั้ง ต้นไม้ก็พัดนะครับพัดแรงมากเลยครับฝนนะครับ ครับมากๆนะครับน้องอะไรนะพิซซ่าใช่ไหม อ๋อระวังระวัง <laughs> โอเคต้องคอยระวังต้องคอยระวัง เดี๋ยวหน้าต่าง ลมพัดโดนนะครับต้องระวังมือด้วยนะครับ ระวังมือด้วยนะ เอาฝนเทลงมา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้ฟ้า <laughs> ครับวันนี้แรงแรงแรงมากเลยนะครับวันนี้นะครับฝนแรงมากเลยครับ นำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันครับ ลมพัดแรงมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้ ไอ้
ใบไม้เป็นยังไงบ้างใบไม้
มันร่วงไปหมดแล้วครับ
อ๋อลงหมดแล้วใช่ไหมระวัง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 
บ้านสวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องตะวันครับ
น้องเอาวันนี้ชื่อน้องตะวันใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานนี้ชื่อน้องอะไร
น้องพิซซ่าครับ
อ๋อมัน รูปร่างหล่อมากเลยนะลูกใครหลานใครเอามารับไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่ารักมากๆเอาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับมาบ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับ
โอ้ยน่ารักมากๆลูกใครหลานใครนี่หว่านะ ลูกใครหลานใคร
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับอันนี้คือตะขาบนะครับ ตะขาบ ตัวมันใหญ่
ถ่ายตอนมันวิ่งไว้เยอะ
ค่อยๆค่อยๆ มันก็ค่อยๆเลื้อยไปนะครับตะขาบ จับไว้ไว้ ครับในช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะในช่วงฝนตกก็คือ จะมีตะขาบเข้าบ้านนะครับ งูเงี้ยวเขี้ยวขอ และที่สำคัญก็คือระมัดระวังด้วยนะครับไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ และที่สำคัญครับ ในช่วงนี้โควิด -19 กำลังระลอกเข้าสู่ ระลอกที่ 3เราต้องระมัดระวังด้วยครับเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ เป็นอันตรายมากๆนะครับ ต้องสำคัญ นี่คือตะขาบมันเลื้อยเข้าบ้านนะครับ เราต้องระมัดระวังมากครับเป็นพิษเป็นภัยต่อเรามากๆเลยครับ โดยเฉพาะเด็กๆไม่เคยพบไม่เคยเห็นเราต้องระมัดระวังครับ นี่คือตะขาบนะครับ และช่วงหน้าฝนต้องระมัดระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะฟ้าจะผ่าเอานะครับ และที่สำคัญครับเดินทางไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังนะครับ ถนนลื่นนะฝนตกหนักนะครับ งูเงี้ยวเข้าเขี้ยวขอเข้าบ้านนะครับ อันนี้ก็คือ กิ้งกือนะครับเลื้อยเข้าบ้านนะครับ ต้องระมัดระวังครับเด็กๆเล่นไม่ได้ครับอันตรายมากๆเลยนะครับ มันก็จะเข้าบ้านในช่วง หน้าฝนนั่นเองฝนตกนั่นเองนะครับ หลังจากนั้น เราก็มาดูมาชมกันต่อเลยครับ เกี่ยวกับอึ่งอ่างนะครับอึ่งอ่างร้องนะครับรับชมได้เลยครับ อึ่งครับอึ่งนะครับ อึ่งตัวเป็นๆนะครับ ได้มาจากอำเภอสวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรีครับอึ่งตัวเป็นๆนะครับ ไม่กล้ากินมันครับมันตาใส มองนะครับ อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรึมพรำครับ อึ่งมันก็ร้องงึมงำ ระบมไปทั่วท้องนานะครับ ครับมันจะหาทางออกของมันครับ มันอยากจะออกนะครับอันนี้คือซื้อมาในราคา180 บาทนะครับ ดูครับ มันอยากจะหาทางออกแต่มันยังออกไม่ได้ฮะ เพราะมันขังมันไว้ในกะละมัง
ดูมันเต้น หาทางออกนี่มันออกไม่ได้ เต้นนะดูมันเต้นนะมันอยากจะออก นั่นแหละ
เอาเดี๋ยว
ครับซื้อมาแล้วครับทีนี้เราก็ปล่อยมันแล้วครับทีนี้ ซื้อมาจากสวนผึ้งนะครับ ทีนี้ก็จะปล่อยให้มันคืนสู่สภาพแล้วครับ สงสารมันนะครับในราคา180 บาทครับตอนนี้มันก็ตะเกียกตะกายแล้ว กินมันไม่ลงเพราะมันตามันใสม่วงนะครับ ทีนี้ก็จะปล่อย คืนสู่สภาพนะครับ
ไป ถือไปจับดิ น้อย ดูหน่อย
ครับ
มีตัวตายไปนะ
มีแต่ตัวเป็นๆครับตอนนี้มันคืนสู่สภาพของมันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ปล่อยให้มันไป ออกลูกออกหลานมันต่อไปนะครับเห็นไหม เริ่มเยอะมากเลย นะครับเห็นไหมครับ
เป็นใคร
นี่ไข่ใหญ่โตแล้วครับตัวนี้
เอาไป
คืนสู่สภาพแล้วเนี่ย ปล่อยสู่สภาพมัน
เดี๋ยว ก่อนปล่อยก็อธิษฐานสิ
สาธุขอให้
เอาหัวออกสิเดี๋ยวก็จมน้ำ
ไปดีนะ ไปสู่ภพ ไปเกิดใหม่ในสภาพที่ดี นะครับ
เกิด
ให้ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ เห็นไหมครับมันก็อยากจะไปจากเรานะ แต่มันก็ไปแล้วครับจะถึงเวลาก็ไปของมัน เห็นไหมครับ มันจับง่ายนะจับง่าย เห็นไหมครับ
เพลียมัน
มันเพลียมันนะครับแล้วก็ปล่อยมันไป
จับเมื่อคืน
เห็นไหมครับ
เดี๋ยว
ถ่ายรูปหน่อย นี่นะครับ ปล่อยมันสู่สภาพเดิมนะครับให้มันอยู่ ตอนนี้ ฝนเดือนตก ผมมันก็ร้องแล้วก็จะปล่อยมัน
พูดมาก
คืนสู่สภาพเดิมของมัน โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ